สวัสดีครับ ผมแอดมินเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับระหว่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลีนะครับโดยจะเตะกันในคืนวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคมตีสามนะครับหรือว่าตรงกับเช้าวันพุธนะครับตามเวลาประเทศไทยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ ก่อนอื่นขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับกิจกรรมดีๆจากทางเพจไปดูบอลนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปชมศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับตอนนี้นะเพจไปดูบอลเปิดจองเรียบร้อยแล้วนะครับดูบอล สองถึงสาม คู่นะครับเที่ยวเยอรมันจุใจ เก้า วัน หก คืนนะครับซึ่งเราจะไปดูทีมชาติอังกฤษนะครับกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับอย่างน้อย สอง แมตช์แล้วก็ add-on เป็นแมตช์ที่สามนะครับอยู่ที่ว่าเราจะไปดูรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ไหนนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านบาร์เซโลนาก่อนนะครับ หลังจากชัยชนะเหนือริวมอยอก้านะครับหนึ่งต่อศูนย์ ของผู้จัดการทีมออสการ์เฮอร์นันเดสนะครับซึ่งเป็นพี่ชายของซาบี้เฮอร์นันเดสนะครับผู้จัดการทีมที่ได้ใบเหลืองครบ ห้า ใบเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ประตูชัยนะครับเกิดขึ้นในครึ่งหลังของรามีเน่ยามาลนะครับทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยไม่แพ้ใครมา แปด นัดติดต่อกันนะครับซึ่งซึ่งต้องบอกตรงๆว่าปีนี้บาร์เซโลนาเนี่ยนะครับจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเสียประตูเยอะมีปัญหาในแผนเกมรับนะครับเสียประตูเยอะเป็นอันดับแปดของลีกนะครับแล้วก็ บางทีมเนี่ยที่อันดับรองยังเสียเยอะกว่าบาร์ซ่าอีกนะครับแต่ก็มีหลายๆแมตช์ที่สามารถกลับมาเก็บคลีนชีทได้นะครับในสามเกมหลังสุดก็เก็บคลีนชีทได้หมดเลยนะครับถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับในการไล่ล่าหรือลุ้นแชมป์นะครับในช่วงเวลาที่เหลือของลาลีกาสเปนนะตอนนี้นะครับเพราะว่าขึ้นมาอยู่อันดับที่สามแล้วนะครับหลังจากที่เดือนที่แล้วนะครับซาบี้เฮอร์นันเดสเนี่ยประกาศลาออกจากการเป็นผู้จัดการทีมซึ่งต้องแบบรับอะไรหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลความคาดหวังนะหรือว่าเป็นการประสานงานกันภายในสโมสรเองนะครับงบที่จำกัดจำเขียนเหลือเกินนะครับแล้วก็มีการสร้างสนามใหม่ด้วยนะครับและช่วงตลาดหน้าหนาวก็เสริมทีมได้แค่กองหน้าดาวรุ่งชาวบราซิลวัยสิบเก้าปีอย่างวิกเตอร์รูเก้แค่คนเดียวนั้นเองนะครับในราคา สี่สิบ ล้านยูโรเป็นการเสริมเพื่ออนาคตมากกว่าที่จะเอามาใช้ได้ทันทีนะครับในขณะที่ด้านกลางก็มีปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะนะแต่เดิมคือมีเจ็บเยอะอยู่แล้วนะครับกองกลางดาวรุ่งคนสำคัญของทีมทั้งกาบี้และเปดี้เนี่ยนะครับและล่าสุดเนี่ยนัดที่ผ่านมาเฟรงกี้เดยองก็เจ็บเพิ่มอีกคนหนึ่งโหอันนี้คือเดยองเนี่ยเหมือนเป็นหัวใจของทีมไปแล้วนะครับมักจะเจ็บตอนที่ทีมจะเล่น ยู ซี แอล เป็นประจำเลยนี่ก็แปลกมากๆแล้วกันนะนะครับแล้วก็ปีนี้เดยองเนี่ยนะครับเล่น ยู ซี แอล ได้แค่สามนัดเท่านั้นเองนะครับด้านหลังเนี่ยแบ็กซ้ายก็เจ็บพร้อมกันสองคนคืออาเลฮันโด บาลเด้นะครับแล้วก็มาร์กอส อลองโซนะครับในรุกก็จะไม่มีราฟินญากับเฟรนตอเลสนะครับที่หายเจ็บเดือนหน้าไปเลยนะครับแต่ว่าโชคดีที่โรนัล
อาราโฮนะครับกลับมาจากการพ้นการติดโทษแบนมาดีเลยนะครับความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนนาโปลีกันบ้างนะครับตอนที่เจอกันในนัดที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นการคุมทีมนัดแรกของฟรานเชสโกคาโซนานะครับกุนซือชั่วคราวที่เพิ่งมาถึงเนเปิลได้ไม่กี่วันเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กลายเป็นเฮดโค้ชคนที่สามของนาโปลีในฤดูกาลนี้โอ้โหใช้โค้ชเบอร์เหลือเกินฤดูกาลนี้ของนาโปลีนะนะครับซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ยยิงนำไปก่อนจากเลวานดอฟสกี้ในที่หกสิบนะครับแต่เมื่อวิกเตอร์โอชิมเฮมนะครับปรากฏตัวลงสนามนะครับตั้งแต่กลับจากแอฟริกาเนชั่นคัพเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็ยิงตีเสมอให้ในนาทีที่เจ็ดสิบห้านะก็ถือว่าเป็นอาถรรพ์ในการเจอโค้ชใหม่นะครับที่มีการคุมทีมเปลี่ยนโค้ชและจะผลการดีขึ้นทันทีอันนี้ก็นะฮะเรียกได้ว่าใช้โควต้าโค้ชใหม่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผลเสมอในบ้านเนี่ยก็เสี่ยงในการที่จะเป็นอันตรายที่จะพลาดนะครับโอกาสเข้ารอบฟุตบอลยุโรปนะครับแต่ว่านาโปลีเนี่ยก็ไม่แพ้ใครมาห้านัดนะตั้งแต่คาซาโน่มาคุมทีมนะครับแล้วก็ระหว่างที่ล่าสุดเนี่ยนะครับเสมอกับกายารีแล้วก็โตริโน่เนี่ยแล้วก็มีถล่มซาซูโอโลนะครับทีมนี้ตกชั้นไป หกหนึ่ง นะครับในช่วงค่าด้านหลังสุดนะแล้วก็มีชนะยูเวนตุสด้วยนะครับที่เอ่อสตาดิโอเบรโดนานะครับโดยคาวิชาควาลัสเคเลียเนี่ยนะครับที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นผู้ซัดประตูชัยนะครับรวมถึงประตูนะครับที่เปิดเกมกับโตริโน่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า นะครับพลาด นะครับถูกตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายทำให้ตอนนี้นาโปลียังอยู่กลางตารางในอันดับที่เจ็ดนะครับแล้วก็สำหรับเกมนี้แยนสกาจุสและซิริลกอกเก้นะครับอาจพลาดการลงสนามนะครับจากอาการบาดเจ็บต้นขาขณะที่อาร์มี่รามานีนะครับกองหลังตัวกลางนะฮะที่เป็นตัวหลักอยู่ตอนนี้ต้องเดินกระโผกกระเพกในการเจอกับยูเวนตุสด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะต้องดันตัวสำรองหลายคนเนี่ยมาลงสนามนัดนี้เหมือนกันนะครับในตำแหน่งกองกลางก็จะไม่มีแค่ปีเอ่อปีแอร์ซิลิสกี้นะฮะซึ่งไม่ได้ลงทะเบียนการแข่งขันใน ยู ซี แอล แล้วก็แปลกนะทำไมไม่ได้เอ่อลงทะเบียนด้วยนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของโควต้านักเตะหลายๆอย่างนะครับอ๋อนะครับแล้วก็คาดว่านะครับทางซิลิสกี้เนี่ยอาจจะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้วเจ็ดครั้งบาร์ซ่าชนะสี่นะครับแล้วก็เสมอกันสามครั้งนะครับนาโปลียังไม่เคยชนะบาร์ซ่าได้เลยนะในนัดแรกเนี่ยนะครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบาร์เซโลนาไม่แพ้ใครในเจ็ดนัดหลังสุดนาโปลีก็ไม่แพ้ใครในห้านัดหลังสุดนะครับบาร์เซโลนามีค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเล่นในบ้านนะครับอยู่ที่ สองจุดสองหนึ่ง ประตูต่อนัดนะครับนาโปลีเวลาค่าเฉลี่ยในการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับบาร์เซโลนาเป็นใครไปไม่ได้ครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับกองหน้าทีมชาติโปแลนด์วัยสามสิบห้าปีที่ย้ายมาเล่นในรายการสเปนในช่วงบั้นปลายอาชีพการค้าแข้งนะก็มีผลงานที่สุดยอดนะครับในการยิงไป สิบแปด ประตูจากอีกเจ็ดจากการลงเล่น สามสิบเจ็ด นัดทุกรายการในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้ก็เป็นคนที่ยิงประตูและแอสซิสต์เยอะที่สุดในทีมแล้วนะในนัดแรกก็เป็นคนยิงประตูทีมนาโปลีเช่นกันนะครับต้องระวังไว้ด้วยเลยนะครับนาโปลีนะครับจะเป็นคาวิชาคาวาลัสเคเลียนะครับปีกซ้ายดาวรุ่งทีมชาติจอร์เจียวัย ยี่สิบสาม ปีจริงก็ไม่ใช่ดาวรุ่งเลยนะคาวาลัสเคเลียเนี่ยนะครับมีชื่อตั้งแต่ตอนอายุมา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับย้ายมานะครับจากทาง ลีกนะครับในบ้านเกิดนะครับมาอยู่จากมาอยู่กับทางนาโปลีนะฮะซึ่งแมวมองของนาโปลีก็ไปเซ็นสัญญาคว้าตัวมานะครับแล้วก็ตอนนี้ฟอร์มกำลังแรงนะครับยิงประตูมาสามนัดติดแล้วทำให้ตอนนี้ยิงสิบจ่ายหกจากการลงเล่นสามสิบหกนัดทุกรายการนะครับเป็นตัวหลักที่น่าจับตามองมากที่สุดแล้วนะครับ สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดว่าจะจะได้ลงเล่นนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยซาบี้ฮันเดสจะได้กลับมาคุมทีมอีกครั้งนะครับแล้วหลังจากที่นั่งดูอัฒจันทร์เมื่อนัดที่แล้วแต่ว่าแผนการเล่นที่เป็นแผนที่เขาเล่นบ่อยๆอยู่แล้วนะครับในช่วง ยู ซี แอล เนี่ยนะครับเป็นแทบจะเป็นเหลือรายการเดียวละที่เจ้าบุญทุ่มมีความหวังอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ต้องเต็มที่นะครับด้วยแผนประจำคือ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับ มาร์คอังเดรแตสเตเกนนะฮะทีมชาติเยอรมันนะครับกองหลังสี่คนแบ็คขวาใช้ชูคุนเน่นะครับเซนเตอร์สองคนโรนันอัลราโฮนะครับกับมาติเนสยืนคู่กันแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นเจากาเซโลนะครับกลางสามคนนะครับอันเดียสคริสเตนเซนนะครับกองหลังที่ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์อยู่นะฮะในนัดนี้จะเล่นร่วมกับอิลไกกูโดกันแล้วก็เฟอร์รินเฟอร์มินโลเปสนะครับเพราะว่ามิดฟิลด์ตัวหลักเนี่ยโหเจ็บกันเพียบเลยหน้าสามคนทางขวาจะเป็นลามินยามานนะครับแล้วก็ตรงกลางหน้าเป้านะครับเป็น โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็ใช้ชาวเฟลิกนะครับที่ยืมมาจากแอตมาดริดเนี่ยยืนทางซ้ายนะครับมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของนาโปลีกันบ้างนะครับทางฟรานเชสโกคาซาโดนะครับน่าจะไม่เปลี่ยนอะไรมากนะครับจากการคุมทีมนะเพราะว่าตั้งแต่มาคุมเนี่ยทีมก็มีผลงานที่ดีมากๆอยู่แล้วนะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนกันผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอเล็กซ์เมเลสนะฮะกองหลังสี่คนแบ็คขวาทีมชาติอิตาลีนะครับจิโอนี่ดีลอเรนโซนะครับเซนทับสองคนนะครับเลโอออสติกาดนะครับแล้วก็จะใช้ตัวนี้ยืนคู่กับชวนเฮซุสนะครับแล้วก็มีมาติอัสโอลิเวล่ายืนแบ็คซ้ายนะครับกลางสามคนนะครับเป็นซมบอลอังกิซ่านะครับซานิสลาฟโลบัตกาแล้วก็ฮาเมดตราโอเล่นะฮะแล้วก็หน้าสามคนมาเตโอโปลิตาโนนะครับตรงกลางเป็นวิเตอร์โอชิเมนแล้วก็คาวิชาคาวาลัสเคเลียนะครับชนะนัดนี้นะครับบอกว่าบาร์ซ่าเล่นในบ้านนะครับมีโอกาสชนะมากกว่าน่าจะเฉือนชนะอย่างสนุกสุดมันนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ
นะครับหากชอบคอนเทนต์สายนี้ของทางเพจไปดูบอลนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับทางผมเองก็ไม่ใช่กูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์เป็นหลักนะครับแต่ผมเองนะครับแต่เราก็เป็นคนที่ชอบนะครับในการรักดูฟุตบอลนะครับรักในการชมนะครับแล้วก็มีโอกาสไปชมถึงขอบสนามเลยทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็มีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับไปดูบอลแดงเดือดนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ลุ้นแชมป์ลิเวอร์พูลนัดสุดท้ายในบ้านนะครับซึ่งตอนนี้ราคาแรงมากๆนะครับแต่ว่าท่านใดสนใจนะครับยังสามารถสอบถามข้อมูลนะครับจองทัวร์กับเรานะครับแล้วก็ซื้อตั๋วกับเราได้ด้วยนะครับที่ ไลน์ at go to stadium นะครับสุดท้ายนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแอดมินเฟรนนะครับจะกลับมาพบกับทุกท่านในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube Facebook ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับแล้วก็ใครสงสัยข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศนะครับไปดูฟุตบอลก็แอดไลน์ Go to Stadium ได้เลยนะครับ